หมดแล้วหมดแล้ว ไม้
ได้ได้ได้
มีใครไปช่วยไหม
น็อกพี่ อ่า ตี้หนึ่งบนหัว
เอา
ไปแล้วพี่ลงหมู่บ้านแล้ว
บอดว่ะ
มาแล้วระเบิด
เบิดว่ะ
ดันเลยมันดันมาแล้ว
ดันใจยังมันดันมาแล้ว
เราถอยมาก่อนได้ปะ
เอาหมด
หมดเฉยเลย
รถดับหรือเปล่า
ขวาขวาขวาตรงสะพานเห็นไหมวิ่งอยู่
เฮ้ยมีหลายตี้
หลุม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 
ร้อย
หลักเลยไหม
โอเค
สวย ยี่บอกได้เป็นแบบนี้
นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ ก๊อต
Watch out!
ต้นนี้เลย
อยู่ตรงห้องน้ำตัวนึงเห็นไหมตรงนี้มีบักกี้จอด เมื่อกี้มันขี่รถเข้าไป
โอ้โหโคตรโล่งเลย หาย พี่โมกให้อยู่แป๊บ
โอ้ยอยู่อยู่นู่น
Marked a location.
อยู่นอกวงเราต้อง
โห น่าจะเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
ใช้คามาได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ต้องชุบหลายตัว เล่นเลยเล่นเลย ตรงกลางเลยแหละเราอะ อยู่ตรงกลางเลย
เฮ้ยเฮียมันยิงได้ไงวะ ไม้จับหน่อย
ไม้
ได้ได้ได้
มีใครไปที่กัน
พี่พี่มันอยู่ก้อนหินพี่
Marked a location.
เฮ้ย
น็อกพี่น็อก
คนละตี้กันยัดกัน
สวยครับ
อีกหนึ่ง
น็อกพี่
เฮ้ยมันมันเหมือนจะไล่เหมือนจะไล่ หมดแล้วหมดแล้ว ออกขวา
ไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังปาระเบิด
ซ้าย
หมดตี้พี่หมดตี้
ไอ้เหี้ยกำลังปาระเบิดเลยแม่งเอ้ย
เข้าบ้าน
เออ
<laughs> กลัวน้อยใช่ไหม
อ่ะไปอีกละ ไอ้เวร
มาแล้วพี่ข้างหน้าเราพี่
Watch out!
เฮ้ยระเบิด อืม
ตรงกำแพงพี่
Marked a location.
เดี๋ยวนะ มันสุ่มนะเนี่ย
อ่าบ้านชั้นเดียวพี่ ตัวหนึ่งแล้วก็ขวามือตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไปขวาล่าง
ใจเอ๋ <laughs> ล็อกสอง
โอ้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  บนเขาก็มี
ผมได้มาคิวเดียวเอง
พี่เชี่ยสู้เลยสู้เลย
โอ้พี่
เจ็ดระเบิดเดี๋ยววิ่งนะวิ่งนะ ไม่โดน
พี่เน็ตข้างหลังพี่
เจ็ดระเบิด โอ้
โอ้โหยัดเข้อะไรวะเมื่อกี้
สวยมา
โอ้ หัวใจกูจะวาย โอ้ โหดู เอ ดับเบิลยู โอ้พี่พี่โล่งๆเลย
โคตรตึงอะตอนนี้โอ้โห
ได้ยินเสียงคานเมื่อกี้พี่ข้างหน้าเราเลย
อย่าเพิ่งโผล่นะมันอยู่ไหนวะ
คานพี่มันคาน ไม่เดี๋ยวปาระเบิดไปข้างหน้าพี่
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งโผล่ มันขึ้นเข้าบ้านละ
สวยครับ